Metadrace เกมแนว Play to Earn ที่สามารถซิ่งได้อย่างเมามัน สำหรับแอดแมวแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ซิ่งมันใช้ได้เลยนะ ใครที่ชื่นชอบความซิ่ง ความแรง ความเร็วของน้องหมาเนี่ย แล้วก็หลงรักเจ้าน้องหมาคริสตัลตัวนี้เนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง แล้วก็ลองตัดสินใจนะครับว่างบประมาณหรือว่าความซิ่งของเราเนี่ย มันเข้าเส้นเลือดเราหรือเปล่า ถ้ารู้สึกว่ามันตรงจริตและอยากจะซิ่งก็สามารถคำนวณราคาแล้วก็คำนวณต้นทุนดูก่อนได้นะครับ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะ ความซิ่ง มันก็แรงอะนะ <laughs> มันหอมหวานเสมอใช่ไหม เกมนี้เนี่ยเป็นแนว Play to Earn เนาะ เน้นการคลิกนะครับ เล่นง่ายๆ สะดวกสบายตามสไตล์ของเราเลย นะครับ มันก็จะมีรูปแบบของการเก็บนะครับ เป็นตัว NFT ซึ่งยิ่ง rank สูงหรือดาวสูงเนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับ reward เยอะขึ้น แต่มันก็จะมีส่วนที่ทำให้เราได้รับมากขึ้นด้วยคือการ up level และการฝึกสุนัขที่จะบวกเรื่องของ status เรื่องของตัว reward มากขึ้น เขาจะมีคำอธิบายอยู่ในกระดาษขาวนะครับ หรือว่า white paper นั่นเอง เราสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะ ในส่วนของตัวหมาเนี่ย ก็จะมีโรงฝึกที่เราสามารถฝึกให้เขาเนี่ยเก่งขึ้นเพื่อพัฒนาการที่สูงขึ้นนั่นเอง ก็จะได้รับ reward ที่สูงขึ้น ในส่วนของการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าเขาทำแบบ Metaverse ก็คือมันจะเป็นการจำลองแบบภาพสวยๆเลยแบบ อย่างเงี้ยโหดูภาพเหมือน Unreal เลยนะ ปกติเราเห็นเป็นภาพง่อยๆใช่ไหมครับ วิ่งไปวิ่งมา แต่เนี่ยเป็นภาพแบบ Metaverse เลยอะ่ะ คือเข้าไปในโลกเสมือนเนี้ย ซึ่งในอนาคตนะครับอาจจะมีการพัฒนาต่อยอดอย่างอื่นนะครับ อันนี้ภาพรวมนะครับ ก็จะมี shop ก็คือเรากดกล่องสุ่ม มี Market แต่ตอนนี้ยังไม่มานะ ในส่วนของ Training Room ก็เป็นห้องฝึกสุนัข มีการแข่งขันก็คือแบบ to earn pay to earn ที่เราเห็นอยู่ แล้วก็ในส่วนของบ้านนะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านสุนัขก็คือเป็นบ้านที่หน้าหลักนั่นแหละ ที่เราไว้ดูสถานะ เอาไว้ทำการป้อนอาหารนู่นนี่นั่น ส่วนนี้ก็เป็น roadmap นะครับ ก็จะมีการลง iOS และ Android ด้วยในไตรมาสที่แพ็ค5นะ น่าจะช่วงเมษานะครับผม ก็การแข่งขันนะ การแข่งขันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 6-8 ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีจุดพลังสูงสุดก็คือคะแนนนะครับ ได้ถึง 60-100 ขึ้นอยู่กับความยากก็หมายความว่าถ้าแต่ละตัวที่มีระดับ rare ที่สูงครับ จะทำให้คะแนนที่ได้เนี่ยยิ่งสูงขึ้นด้วย แล้วก็รอ 24 ชั่วโมงให้อาหารอยู่ที่ 5 โทเค็น ในส่วนนี้เดี๋ยวแอดคำนวณให้นะครับโอเค ไปอันต่อไปเลย การฝึกอบรมนะ เราสามารถฝึกอบรมได้ มันจะมีเป็นเหมือนกับเซรั่มนะครับ สุนัขแข่งฟรี 1 ครั้งทุกวันในห้องฝึกอบรม ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้โทเค็นในการฝึก เพื่อเพิ่มเติมได้ ในการฝึกเนี่ยมันจะเพิ่มสถิตินะครับ หรือว่าค่าพลังเนี่ย ถาวรเลยนะก็คือ 0.05% แล้วก็มีการเดิมพันครับ เราสามารถเดิมพันได้แบบเดียว แบบเดิมพันคู่ แบบเดิมพันแบบ 3 เท่า ก็เรียกว่าเป็น Dog 888 นั่นเองนะเฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ เป็นระบบ burn ที่ดีเลย ในการเดิมพัน เพราะว่าคนชอบเดิมพันอยู่แล้วมันสนุกดีครับ ในส่วนของดาวนะ ก็สามารถสุ่มได้ตามนี้เลย ระดับแต่ละระดับเนี่ย มันก็จะมีความยากอย่างเช่น ระดับ 5 ดาวจะอยู่ที่ 4% ซึ่งก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะ 4% แอดก็อยากได้อะ โอเค ในส่วนของห้องฝึกซ้อมเนี่ย นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะ ตาม rank นะครับ ยิ่ง rank สูงก็ยิ่งทำให้ได้รับคะแนนที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านสุนัข ส่วนนี้ก็จะเป็นเมืองรวมของเกรฮาวของเรา ซึ่ง ID หนึ่งเนี่ยจะสามารถมีหมาได้สูงสุด 30 ตัวเท่านั้นนะครับ สามารถมี 30 ตัวสามารถเอาไปขายได้ ซึ่งภาษีนะครับ เวลาถอนนะครับ ภาษีจะอยู่ที่ 5% ถอนได้สูงสุดคือวันละ 2,000 แล้วก็ภาษีซื้อ 0% เวลาซื้อเข้าจะไม่เสีย แต่เวลาขายจะเสีย 5% แต่ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็น 12% เพราะว่ารอหลังจาก IDO นะครับ เราก็ต้องดูรอบ IDO หมด แล้วก็นี่ครับในส่วนพันธมิตรแล้วก็ partner ก็เปิดหน้าประมาณนี้ครับ ดีกว่าไม่เปิดเนาะ แล้วก็พันธมิตรก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ในส่วนนี้นะครับแอดก็ได้ทำการเปิดไปแล้ว 3 ตัว ก็เดี๋ยวมาทำการเปิดลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้ระดับ Legend 5% หรือไม่ ขอ Legend Legend กดแบบไม่ตั้งใจ เฮ้ย มันต้องได้ ไม่รู้ว่าได้อะไร โอ้โห3 ดาวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ 3 ดาว เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยดูนะ แอดได้ 3 ดาวเนี่ยได้อยู่ที่ 80 เหรียญเลยอ่ะแม่เจ้ายังสูงดูอันนี้ยังกากเลยครับ 40 แต่นี้ก็คือ 1 ดาว มันกลายเป็นว่า 1 ดาวนี่แม่งดีกว่า 2 ดาวอีกอะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าปกติใช้ quick เนี่ยเราจะเสียอยู่ที่ 5 โทเค็นนะ แต่ถ้าเรากดสตาร์ทเนี่ยเราก็ฟรีเนาะ เราก็เข้าไปดูเนี่ยมันก็จะเป็นรอบอย่างนี้นะครับ แข่งมาเรื่อยๆ ถือว่าทำภาพออกมาได้ดีเลยนะ ดูดิ มันก็เพลินดีนะ มันดีกว่าแบบ ง่อยๆ ใช่ไหมครับ แบบว่าเป็นภาพปกติไม่มีอะไรเนาะ แต่อันนี้ก็คือแบบมีอะไรให้เราเนี่ยได้เห็นได้ชมกัน ดูครับ คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 31 คือต้องบอกครับว่ายิ่งดาวสูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสเนี่ย สูงเท่านั้นในการที่จะได้รับคะแนนมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของตัว บ้านฝึกหรือtraining room นะ ก็สามารถที่จะ earn ได้มากขึ้นด้วยครับผม แล้วก็ในส่วนของการผสม พันธุ์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการผสมพันธุ์ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะครับ สรุปแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณเฉลี่ยนะครับประมาณ 60 ประมาณ 60 เพราะว่านี้ได้ 80 ใช่ไหมครับ มันอาจจะไม่ได้ทุกวันนะครับ บางวันก็อาจจะได้เท่านี้นะ 60 หรือว่า แต่ว่าดูนะครับ อันนี้คือมันจะแข่งได้ 1 2 3 4 4 รอบนะครับ ตั้งแต่ 3 ดาว 4 รอบละ เดี๋ยวดู 2 ดาวได้กี่รอบ ได้ 3 นะครับ พอ 2 ดาว 2 ดาวเนี่ยจะได้รอบน้อยกว่านะ รอบน้อยกว่า แต่อันนี้ได้โคตรเยอะเลย 60อ่ะเฉลี่ยที่ 60 นะครับ ถ้า 60 เนี่ย มีได้สูงสุด 30 ตัวจะได้ 1,800 นะครับ 1,800 แต่ว่าถ้าราคาณตอนนี้เนี่ย กล่องหนึ่งมันตกที่ 1,200 1,200 มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 1,200 นี่ก็ผิดไป 1,200 นะครับ อยู่ที่ประมาณเป็น BNB ก่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 96 นะครับ ยังไม่ถึง 3,000 เป๊ะๆนะ 96 คูณ 33 ประมาณ 3,100 ถ้าซื้อทั้งหมด เริ่มต้นสัก 10 ตัวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 31,000 นะครับผม ก็จะได้ทั้งหมด 10 ตัว ก็อยู่ที่งบประมาณนะครับ ลองคำนวณกันดีๆ ซึ่งถ้าดูกราฟตอนนี้เนี่ยก็มัน sideway เนาะออกข้างไป แต่อาจจะมีการปลดเรื่องของ IDO แล้วก็อาจจะมีการปลดรอบเทขายนะครับ ในช่วงหนึ่งก็อาจจะมีการย่อลงมา แต่ว่าก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่าโดยรวมเกมเนี่ยยังมีความน่าสนใจสูงมากๆ แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องเตรียมประมาณ 30 นะครับ ก็ตีประมาณนี้แล้วกัน ตีกลมๆเลยก็ได้ครับ ประมาณ 100 เหรียญนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆเลย 100 เหรียญจบเลยนะครับ ถ้าเราต้องการ 30 ตัวก็ต้อง 3,000 เหรียญนะครับ คูณด้วยนี่ก็ประมาณ100,000นะครับ เราก็จะครบ จบ ภารกิจนะ ประมาณนี้ครับ คือโดยรวมนะครับเกมน่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวจะมี Training Room มาเร็วๆนี้ แล้วก็ Market ด้วยนะ ต้องบอกนะครับว่าตัวเกมเนี่ยยังมีการเติบโตได้สูงนะครับ ถ้าเราดูจาก Market Cap เนี่ยมันก็แค่ 7 ล้านเนี่ยจะ 8 ล้านแล้วเนาะ ก็มีโอกาสที่จะขยายได้อีกเยอะเลย ซึ่งตัวเกมยังไม่ได้มา ทั้งหมดนะ ยังมีอะไรลูกเล่นอะไรอีกมากมายนะครับผม ก็ต้องรอคอยกัน ส่วนอาหารหมาเนี่ยก็รอ 24 ชั่วโมง เติม 5 เราก็ต้องคำนวณส่วนนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของการถอนก็ถอนได้วันละ 1 ครั้ง แล้วก็ถอนได้สูงสุด 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญก็จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้ลองคำนวณนะครับ ณ ราคานี้นะครับ ราคานี้ น่าจะประมาณ100กว่าๆนะ160 ก็ถือว่ารายได้ดีทีเดียวเลยนะครับผม 160 ประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะ ฝากห้องคอมมูไทยด้วย เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนๆ